คลิปนี้จะมารีวิวเครื่องช่วยฟังแบบไร้สายนะครับ ขนาดเล็กแค่นี้ใส่สบายหู ได้ยินเสียงดังชัดเจนเลย มีจุกยางให้เลือกทั้งหมด 4 ขนาด ใส่จุกยางเข้าไปตรงนี้ ตัวยางจะเป็นยางซิลิโคนอ่อนนุ่มนะครับ ใส่สบายหูไม่เจ็บหู ด้านล่างตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่อง ให้เลื่อนไปที่ on ด้านบนตัวนี้คือปุ่มปรับเสียง ถ้าต้องการเสียงดังให้หมุนไปทางขวา ถ้าต้องการเบาเสียงให้หมุนไปทางซ้าย เดี๋ยวผมจะหมุนให้สุดเลยนะครับ ส่วนรูตรงกลางอันนี้เป็นไมโครโฟน เอาไว้รับสัญญาณเสียง ตัวนี้เป็นช่องเสียบสายชาร์จ มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้ยาวนาน เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องช่วยฟังกันนะครับว่าดังแค่ไหนนะ ตอนนี้เสียงที่คนได้ยินอยู่ จะเป็นเสียงที่ผมพูดเข้าไปที่ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องช่วยฟังไปจ่อไว้ที่ไมโครโฟนอันนี้นะ ให้ทุกคนลองฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ ใส่แบบนี้นะ ใส่เข้าไปได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ ใส่ได้ทั้งใบหูด้านซ้ายแล้วก็ใบหูด้านขวาเลยนะ ถนัดข้างไหนใส่ข้างนั้นได้เลย และของในหนึ่งชุดจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วของอีกหนึ่งกล่องก็จะมีเครื่องช่วยฟัง สายชาร์จแบตเตอรี่ จุกยางหูฟัง 4 ขนาด กระเป๋าเก็บเครื่องช่วยฟัง สายคล้องกระเป๋า และคู่มือ ใช้แบตเตอรี่เต็ม1ครั้งใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 18 ชั่วโมงเลย ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกแบบนี้ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย หรือผู้ที่มีปัญหาทางการได้ยินได้เลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือเพียง 300 กว่าบาทเท่านั้น กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ